รอลุ้นวันนี้ 15 กุมภาพันธ์ 2567 รับข่าวดีหรือไม่เปิด 5 วาระบอร์ดเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่วันนี้ฟังรายละเอียดในคลิป เปิดรายละเอียด 5 วาระการประชุมคณะกรรมการนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่วันนี้ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เตรียมถกวาระรับพรบกู้เงิน 5 แสนล้านพร้อมวาระสำคัญหลายเรื่องที่เสนอเข้ามาพิจารณาวันนี้ 15 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 16 นาฬิกาที่ตึกภักดีบดินทร์ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนัดแรกของปีนี้เพื่อพิจารณารายละเอียดโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่าการประชุมนัดนี้เว้นมาระยะหนึ่งหลังจากรัฐบาลรอฟังความคิดเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติซึ่งขณะนี้มีความชัดเจนแล้วจึงได้มีการนัดประชุมเพื่อพิจารณารายละเอียดทั้งหมดสำหรับวาระที่จะมีการหารือครั้งนี้เบื้องต้นมีด้วยกัน 5 วาระสำคัญประกอบด้วย 1. วาระเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ 2. วาระรับรองรายงานการประชุมคณะกรรมการครั้งที่ 2/2566 3. วาระเพื่อทราบ 4. วาระเพื่อพิจารณา 5. วาระเรื่องอื่นๆแหล่งข่าวระบุว่าไฮไลท์ของวาระที่เสนอเข้ามายังที่ประชุมครั้งนี้มีการเสนอวาระลับเข้ามาหนึ่งเรื่องคือผลการหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเกี่ยวข้องเสนอเรื่องแหล่งเงินของโครงการเติมเงินดิจิทัลที่จะมีการตากฎหมายคือพระราชบัญญัติกู้เงินกรอบวงเงิน 5 แสนล้านบาทและขณะเดียวกันนะคะที่ประชุมยังเตรียมหารือถึงข้อสรุปข้อเสนอแนะเพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับโครงการเติมเงินดิจิทัลของรัฐบาลที่ทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติซึ่งที่ผ่านมานะคะได้มีความเห็นถึงแนวทางป้องกันการทุจริตด้วยกัน 8 ข้อส่งถึงรัฐบาลเพื่อพิจารณาประกอบการดำเนินโครงการและอีกหนึ่งวาระที่น่าจับตาด้วยเสนอเข้ามาเป็นวาระเพื่อพิจารณานั้นที่ประชุมจะร่วมกันพิจารณาแนวทางการดำเนินการตามผลการหารือของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งจะมีทั้งแนวทางรวบรวมข้อมูลจริง เพื่อตอบข้อสังเกตของคณะกรรมการกฤษฎีกา และแนวทางการพัฒนาระบบต่างๆ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและตรวจสอบได้ เพื่อป้องกันการทุจริตในโครงการด้วย ส่วนอีกเรื่องที่สำคัญที่ประชุมเตรียมแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งชุด คือคณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขต่างๆ ภายในโครงการเติมเงินดิจิทัล 10,000 บาท นอกจากนี้นะคะยังต้องติดตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานในที่ประชุม รวมทั้งติดตามความคิดเห็นของกรรมการซึ่งเป็นมาจากหน่วยงานด้านเศรษฐกิจต่างๆ ทั้งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ และกระทรวงการคลังด้วยว่าจะมีความเห็นในวาระสำคัญ โดยเฉพาะการออกพรบกู้เงินอย่างไร
เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นข่าวดีของประชาชนคนไทยทุกคนหรือไม่ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ